ชาวลำปางยังคงออกกำลังกายในช่วงเช้าที่สนามกีฬาเทศบาลนครลำปางนะคะ แต่ก็ออกมากันค่อนข้างบางตา เพราะในพื้นที่มีปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กปกคลุม สิ่งที่ทำให้คนลำปางเริ่มที่จะเห็นผลกระทบชัดก็คือทัศนวิสัยในการมองเห็นลดลงอย่างมากค่ะ สถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษทั้ง สี่ สถานีที่จังหวัดลำปางวัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เกินค่ามาตรฐาน อยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะคะ ปัจจัยหลักๆก็คือไฟป่าในจังหวัดลำปางค่ะ เกิดขึ้นหลายแห่ง มีกลุ่มควันปกคลุมพื้นที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน เช่นเดียวกับจังหวัดเล็กๆ แต่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือจังหวัดน่านค่ะ มีไฟป่าเกิดขึ้นหลายจุดเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าดอยภูคาได้ร่วมกับสมาชิกหมู่บ้านเครือข่าย เร่งทำแนวกันไฟในหมู่บ้านนากอก ในตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือนะคะ จัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่บริเวณพื้นที่ทำการเกษตร แล้วก็ไปสร้างแนวกันไฟที่ป่าน้ำขว้าง บ้านมอนในตำบลวรนครอำเภอปัวด้วยนะคะ ซึ่งจังหวัดน่านเริ่มประกาศนโยบายห้ามเผาตั้งแต่วันนี้กินช่วงเวลายาวไปจนถึงหลังสงกรานต์ สิบห้า เมษายนค่ะ มีข้อมูลจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชนหรือจิสด้านะคะ สิบสาม กุมภาพันธ์มีจุดความร้อนทั้งประเทศ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด จุด พบมากเช่นเคยเลยค่ะ อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด อยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด จุด และในพื้นที่ทางการเกษตร หนึ่งร้อยสี่ จุด โดยจุดความร้อนมีมากที่สุดใน สาม จังหวัดของภาคเหนือนะคะ ลำปาง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม จุด เชียงใหม่ หนึ่งร้อยสิบเก้า จุด และที่จังหวัดน่าน หกสิบห้า จุดค่ะ